เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
สภาความคิด
ช่วงที่สองของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับครม.ทำคลอดกันเรียบร้อยและโผออกมากันเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นชื่อเห็นหน้าเห็นตาเห็นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะทีเดียวและที่เราได้เห็นก็คือการแบ่งสัดส่วนการประสานประโยชน์และอะไรอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้ตรวจสอบกันหน่อยครับดูให้ลงลึกไปถึง ดี เอ็น เอ ของบรรดาคณะรัฐมนตรีกันเลยทีเดียวนะครับสนทนาพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับรัฐสภาทำคลอดนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทำคลอดโผครม.ดูเหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะอาจารย์นะรอการตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบให้ลงลึกไปจนถึง ดี เอ็น เอ กันเลยครับอาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เท่าที่เห็นกัน
ตามข่าว ตาม ตามข่าวก็เมื่อคืนกว่าจะจับปูใส่กระด้งได้กว่าจะลงตัวนะฮะ
ครับ
ก็ก็ดึกดื่นค่อนคืนนะฮะ
อ่า
อ่ามาจนถึงเช้าวันนี้แล้วก็ถือว่าลงตัวไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้อง ก็ก็พอที่จะสามารถสยบ ในแต่ละพรรคแต่ละมุ้งแต่ละก๊วนได้อยู่พอสมควรนะฮะ
อ่า
อ่าแต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปเบื่อหน่ายกันเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องปกติของการเมืองนะครับเพราะว่า
ครับ
แล้วก็เราก็พูดถึงว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์
อืมอืม
ทีนี้อำนาจนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับเป็นอำนาจรัฐผลประโยชน์ก็เป็นผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาตินะฮะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเอาอำนาจรัฐไปใช้ไม่ถูกต้อง แล้วก็ ผลประโยชน์ไม่ใช่ของประเทศชาติประชาชน
ครับ
ก็อยู่ได้ไม่นานแน่นอน
แต่แต่ถ้าดูอย่างนี้นะอาจารย์คือดูจากการจัดสรรการปันส่วนการประสานประโยชน์ที่ให้ลงตัวแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลเราเห็นอาการผิดฝาผิดตัวหลายคนเหมือนกันนะอาจารย์นะ
นะฮะ ครับมันก็มันก็มีข้อจำกัดนะฮะ
ครับ
คือขณะนี้ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่ได้เมื่อวันวันอังคารที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
อืม
ได้ ได้ตัว นายกรัฐมนตรี
นายก ครับ
นะรัฐรัฐสภา
คุณเศรษฐา
ก็ ลงมติเลือกนายก รัฐมนตรีเศรษฐา
ครับ
ก็ได้แล้วอันนี้ก็คงจะหายใจหายคอกัน
อืม
คล่องขึ้น
อ่า
โล่งอกโล่งใจบรรยากาศผมว่าดีขึ้นนะนะเพราะว่าไม่งั้นมัน
อ่าอ่าอ่า มันไม่ค้างคาไงอาจารย์
ถ้าไม่ได้แล้วยังไงต่อ มันก็ต้องไหลไปเรื่อยๆแล้วมันจะไหลไปถึงไหนก็ไม่ทราบนะฮะ
ใช่ใช่คือไม่อย่างนั้นมันจะค้างคา
อ่า
เอ๊ะมันจะไปทางไหนจะซ้ายหรือจะขวาหรือจะหน้าหลังดี
อ่าคือยังไงมันต้องมีรัฐบาลจะดีจะชั่วยังไงก็แล้วแต่ก็ในเมื่อเลือกตั้งผลมันออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
แล้วมันก็มีข้อจำกัดมีเงื่อนไข
อืม
แล้วก็ทั้งแบบ เรียกว่าอะไรอะฮะ สร้างกับดักให้กับตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็กับกับดักประชาธิปไตยที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็พลวันพลเกมันก็ต้องยอมรับสภาพกันโดยดุษฎีนะฮะ
อ่า ครับ
อ่า
อืม
อ่าทีนี้ ก็สิบเอ็ดพรรคนะครับ ก็ ก็โดยเข้าใจว่านะครับว่า เมื่อตรวจสอบก็คือสำนักงานเลขาธิการ รัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ตรวจสอบ ตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆของคณะรัฐมนตรีทั้งหมดแล้ว
อืม อืม
ก็ไม่มี ข้อผิดพลาดหมายถึงว่าไม่มีคุณสมบัติหรือข้อเสียหายใดๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ผ่านการตรวจสอบก็ก็ตัวนายกรัฐมนตรีก็จะต้องนำชื่อนี้
อืม
ขึ้น
ทูลเกล้า
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับ
ครับ
เพื่อทรงมีพระราชบรมราชโองการ
โปรดเกล้า
ลงมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะฮะ
ครับ
อ่ะ แล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ยังภายในขั้นตอน ก็ยังต้องนำคณะรัฐมนตรี
อืม
ถวายสัตย์ปฏิญาณอีกนะครับ
ครับ
อ่ะก็เป็นไปตามข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
อืม
นั่นแหละพอถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ยรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ก็
จันทร์โอชา
หมดอำนาจหน้าที่
ก็พ้นจากหน้าที่หมดวาระนะฮะ
ใช่ครับ
คือหมดวาระไปแล้วล่ะแต่นี่ก็รักษาการเพื่อให้มีรัฐบาลใหม่
อืม
เมื่อถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ ก็เข้าทำเนียบประชุมคณะรัฐมนตรีได้นะครับ ส่วนจะมีการประชุม สภารัฐสภาเพื่อที่จะมีการแถลง
แถลงนโยบาย
นโยบายของรัฐสภา
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ ดูว่าเมื่อไหร่แต่โดยการคาดการณ์แล้วคาดว่าอย่างเร็วก็กลางเดือนกันยายน
เห็นประธานวันนอร์ ครับ
อย่างช้าก็ประมาณปลายเดือนกันยายนนะ
ก็ประธานวันนอร์เห็นพูดคร่าวๆว่าอาจจะนะครับ ถ้าเร็วพอนะอาจารย์อาจจะได้เห็นการอภิปรายเรื่องของการแถลงนโยบายเนี่ยในวันที่แปดกันยา แต่ก็ต้องก็ต้องรอดูก่อนว่ามันมีอะไรพร้อมไม่พร้อมอะไรยังไงด้วยนะครับ
มีความประสานงานกันมีความราบรื่นเรียบร้อย ก็ก็นี่แหละครับตอนนี้ก็อยู่กับการว่าเอ่อเมื่อจะมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อม
อ่า
รายชื่อ ขึ้นไป
ครับ
นะฮะเพื่อพระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งโปรดกระหม่อมแต่งตั้งลงมานะฮะ
อืม ครับ
อ่ะ ทีนี้จากนั้นก็ ก็มีจะต้องมี พิธีการถวายสัตย์ปฏิญาณ
อืม
นะครับ
อืม
ก็ต้องมีพระพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้านะฮะ
ครับ
ก็เมื่อถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็สามารถ เป็นโดยโดยนิตินัยโดยสมสมบูรณ์แบบ
อ่า
แต่ยังไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้เลย
มันต้องไปแถลงนโยบายกันก่อน
ต้องผ่าน การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้เรียบร้อยก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับ อ่ะ ก็ก็แม้ก็น่า ก็ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องน่าเป็นห่วงแต่อย่างไรก็ตามการมีรัฐบาลมาขับเคลื่อนต่อจากรัฐบาลเดิมที่หมดวาระลงแล้วก็ ขณะนี้ก็ลงตัวอะไรทุกอย่างชัดเจนแล้ว
ครับ
ก็ยังก็ถือว่าดี ดีกว่าที่ยังเออเลอะเออเตอยัง ยังขยับอะไรก็ไม่ได้ติดตรงนั้นติดตรงนี้นะฮะ
อืม อ่า
อ่า ซึ่งซึ่งผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกก็ทยอยมีสารแสดงความยินดีต่อนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นธรรมดานะครับว่า กระบวนการทางประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเป็นไปตามหลักการเป็นไปตามขั้นตอน ส่วนจะอย่างไร มันขึ้นอยู่กับภายในของแต่ละประเทศแต่ว่าโดยภาพรวมแล้ว
อืมอืม
มีรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นไปตามข้อบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
ก็ทั่วโลกก็ให้การยอมรับอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ก็เท่ากับตอนนี้เรามีรัฐสภา มีฝ่ายนิติบัญญัติเรียบร้อย และกำลังจะมีฝ่ายบริหารที่จะเข้ามาทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ฮะทีนี้ก็มี ภารกิจที่ ที่จะต้องเร่งด่วนที่สุดก็คือ
ครับ
เรื่องการจัดทำงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินนะฮะ
อืม อืม อืม
อ่าอ่าซึ่งจะใช้เนี่ยมันปกติ
จะต้องเริ่มแล้วนะ
มันต้องเริ่มวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะ
ใช่ ใช่
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็จะไปสิ้นสุดสามสิบกันยายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่ตอนนี้ก็เนื่องจากว่ามันคาบเกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ
อืม เป็นช่วงรอยต่อ อืม
ฉะนั้นเองก็คาดการว่า งบประมาณรายจ่ายแผ่นดินเนี่ย
ครับ
ก็คงจะสามารถได้เริ่มใช้กันอาจจะเป็นประมาณราวๆกลางไตรมาสที่หนึ่งหรือ ปลายไตรมาสที่หนึ่ง
อืม
ใช่ของปีหน้าก็คือประมาณอาจจะกุมภามีนาคมปีหกเจ็ดนะฮะ
ของปีหน้า ครับ
ถึงถึงจะก็เรียกว่าถึงจะ งบประมาณรายจ่ายคลอดออกมา
อืมอืม
แล้วก็จะต้องขับเคลื่อนกันให้ให้ให้เต็มสูบนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีทั้งงบประมาณลงทุน งบประมาณรายจ่ายแต่ตอนนี้ถึงแม้ว่างบประมาณรายจ่ายฉบับใหม่ปีใหม่ยังไม่ออกมาเนี่ยแต่เรื่องเรื่องงบประมาณรายจ่ายยังไม่สะดุดนะครับ
ครับ อืมฮึ
ก็ยังสามารถใช้ได้ในทางก่อนโดยยึดตามของ งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก นะครับ
ครับ
แต่เป็นเพียงแต่ว่าถ้าถ้าถ้าฉบับใหม่งบประมาณฉบับใหม่เนี่ย
อืม
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ระหว่างใช้ไปอยู่ก็ต้องเตรียมเสนอ <laughs> งบประมาณรายจ่าย
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
มันต้องใช้กันเวลาหลายเดือนนะครับกว่าจะผ่านแล้วก็ต้องผ่านสภาอีกนะครับ
อืม ครับ
แล้วในขณะเดียวกันรัฐบาลนี้เขาก็ต้องเร่งทำงานนะครับ เวลาฮันนีมูนไม่ต้องพูดถึงไม่มีอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
คือก็ต้องเรียกว่าทำงานหนักอะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่ามันมันนโยบายหาเสียงที่หาเสียงไว้ประชาชนก็ตั้งตั้งหน้าตั้งตาคอยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ว่าจะจะ
ที่ที่น่าที่น่าสนใจนะอาจารย์ทวีศักดิ์ก็คือเราจะเห็นว่าทุกพรรคการเมืองอ่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามนโยบายในการหาเสียงคือนโยบายใช้เงิน
รับผิดชอบอย่างไร อ่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าเราเจอภาวะ ชะงักงานโควิดเอยอะไรต่ออะไรเลย
อืม
เงินตัวที่จะเอามาใช้เนี่ยมันก็มีค่อนข้างจำกัดอ่ะยังยังไม่พูดถึงเรื่องการหารายได้นะครับอาจารย์ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่
คือคือใช่คือประกอบกับมันเป็นโครงการประชานิยมเนี่ยฮะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไอ้ดิจิตอล
อ่า wallet
หนึ่งหมื่นบาทตั้งแต่
อืม
สำหรับสิบหกปี
ครับ
ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ก็ต้องใช้งบประมาณตั้งห้าแสนกว่าล้านบาทอะ
ใช่
นะฮะแล้วแล้วเงินก้อนนี้นี่จะไปเอางบประมาณจากส่วนไหนจะไป เอ่อจะไปเอามาจากส่วนไหนแล้วรายได้จะเพิ่มขึ้นได้อย่างไร
ครับ
หรือว่าจะไปดึงจากงบประมาณส่วนอื่นอย่างไรนะฮะ
อืมอืม
อันที่สองเนี่ยแค่ถ้าพูดของเฉพาะพรรคเพื่อไทยนี่นะ
ครับ
ไอ้หกหกร้อยบาทอ่ะ
อ่า สามพันบาทนะอาจารย์เขาบอกอ่ะ
อาจจะทำยังไง
<laughs> เรียกผู้สูงอายุอ่ะสามพันไม่ใช่หกร้อยนะ
อ่าคือคือหมายว่าของเพื่อไทยเขาเขาพูดถึงว่าค่า
อ่าอ่า
ค่าค่าจ้างใช่ไหมฮะ
อ่า ค่าจ้างรายวันอ่า
ค่าค่าจ้างเนี่ยตอนนี้เรามันสามร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเขาพูดถึงว่าเขาจะไปหกร้อยบาท
อืม
ในหกร้อยบาทตอนหาเสียงประชาชนก็คงเข้าใจว่ามาถึงปุ๊บ
ได้เลย
ได้เลยมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วแล้วแล้วรัฐบาลจะมาสั่งเอกชน
แต่เขามีตัวเลขนะอาจารย์ เขา
สั่งอะไรได้อย่างไร
เขาหกร้อยบาทเนี่ยเขามีเพดานคือนู่นปีหกแปดคือขยับไปจนถึงนู่น
ถึงเจ็ดศูนย์ด้วยซ้ำไป
อ่าใช่ใช่
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมว่า ผู้ทำงานทั้งหลายเนี่ย เขาเขาก็ โดยโดยโดยธรรมดาเขาก็คิดแต่เรื่องตัวเงินนะครับแต่เขาไม่เคยคิดถึงว่าเขาจะยกระดับ
ครับ
ความรู้ความสามารถศักยภาพของตนเองขึ้นมาได้อย่างไร
อืมอืม
พัฒนาทักษะอะไรต่างๆอันนี้คือก็กับดักเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่หรืออันนี้นะอาจารย์เรื่องที่ใกล้ตัวเลยค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน
นะฮะ
<laughs> ที่ที่ตอนหาเสียงก็พูดกันแบบโอ้โหเข้ามาทำเลยเนี่ยนะ
ใช่ หาเสียงว่า จะจะจะกระชากลงมา <laughs> จะดึงลงมา
<laughs>
อะไรต่างๆนี่จะทำกันยังไง
ใช่ใช่
นะฮะ เพราะว่ามันมันก็เนื่องจากมันก็เป็นข้อข้อตกลงเป็นสัญญา
ครับ
ระหว่างกับภาคเอกชนด้วยนะครับ
อืม
เป็นการร่วมลงทุนภาครัฐกับเอกชนเอกชนลงทุนภาครัฐก็ไม่มีงบประมาณจะไปลงทุน
ครับ
ก็ดึงเอกชนเข้ามา
อืม
แล้วเขาก็จะมีข้อตกลงกันอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยแล้วจู่ๆเราจะไปหักดิบ เปลี่ยนแปลงสัญญาแล้วก็
ครับ
ให้ลดราคาลงมาเนี่ย
อืม
มันก็คงไม่ได้นะฮะ
อืมอืม
อ่ะ มันถ้าจะเป็นไปได้ก็คือเอกชนอ่ะเขายอมยอมขาดทุนกำไรอ่ะ
เออ ซึ่งซึ่งก็ยากอะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ อ่า แต่ว่าถ้าจะมาใช้มาตรการทางภาษีมาตรการชดเชยอื่นๆนะมันก็ไม่ใช่เป็นการเอ่อถึงแม้จะเป็นพรรคก้าวไกลก็มาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
<laughs> อืม
เพราะสัญญาเขาทำไปหมดแล้วนะ
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ย
คือในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไปขยับยากเหมือนกัน
มันมันจะไป จะไปยกเลิกเป็นเหมือนกับมีการรัฐประหารยกเลิกฉีกสัญญาทุกอย่างมันทำไม่ได้หรอกครับ
อืม ครับ
แล้วต่างชาติเขาก็ไม่เขาก็ไม่กล้ามาลงทุนอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
อะไรที่ทำไปมันก็ต้องรอให้มันครบสัญญา
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆเรียกว่าอะไรให้ผ่อนสั้นผ่อนยาว
อืมอืม
ค่อยๆยืดหยุ่นกันไป
หรือไม่งั้นก็ต้องมีตัวอื่นมาชดเชยให้
นะฮะ อ่า ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
แล้วมันมันยังมีอีกนะฮะไอ้ไอ้อะไรครับปริญญาตรีสองหมื่นห้าพันบาท
อ่า อ่าอ่าอ่าเงินเดือน อืม
อ่าเงินเดือนอีกใช่ไหมฮะ
อ่า โอ้หลายตัวนะอาจารย์นะที่ที่เป็นเรื่องของการใช้เงินทั้งนั้นเลยนะ
เราจะไปให้กันยังไงอ่ะ เราให้คนใหม่ไปนะเราให้คนเก่าอ่ะ แล้วเราจะไปเพิ่มให้ให้คนเก่าได้อย่างไร
นั่นสิอืม ผมผมว่านะอาจารย์
มันรัวพันหลักไปหมดฮะ
ตอนที่เขียนนโยบายเสร็จแล้วแถลงนโยบายรัฐบาลนี่ต้องต้องพิสูจน์กันแล้วว่าฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลอย่างประชาธิปัตย์ที่ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยนะจะชำแหละกันแค่ไหนอย่างไรนะเพื่อให้เห็นเรื่องของความเป็นไปได้ของนโยบายด้วยนะอาจารย์นะ
อ่า อ่า แล้ว แต่แล้วมันมันไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะถ้ามองให้รอบด้านเนี่ย แล้วเอลนีโญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะจู่ๆมันจะหายไปเลยนะครับ
อ่าอ่า ครับ
มันจะต่อเนื่องไปปีหน้า
อืม
แล้วแล้วไอ้ปรากฏการณ์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เรา ก็ไม่สามารถที่จะ ทำการเกษตรได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะปลูกข้าวต่อเขาก็บอกปลูกไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าจะปลูกก็ปลูกพืชใช้น้ำน้อย
อืม
ไม่ใช่ว่าเพียงการเกษตรนะอุปโภคบริโภค
ครับ
ยังต้องมารักษาระบบนิเวศ น้ำเค็มมัน ล่วงล้ำเข้ามา
อืม
มันก็ต้องไล่น้ำเค็มลงไปสู่ทะเลไม่งั้นมันเข้ามาแล้วไอ้น้ำประปาเราก็
ครับ
เป็นน้ำกร่อยนะครับเค็มปะแล่มปะแล่มไปรดน้ำ
อืมอืม ก็นี่ไงอาจารย์ยังไม่หมดฝนเลยเนี่ยมีเตือนแล้วว่าเราเตรียมตัวสำหรับภัยแล้งที่กำลังจะเข้ามาได้เลยเพราะว่าน้ำเรามีน้อยโดยเฉพาะน้ำที่ในแต่ละภาคนะภาคเกษตรภาคบริการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีน้อยมาก
ใช่ ใช่แล้วมันมันยังต้องไล่น้ำเสียลงทะเลอีกนะฮะ
อืม ใช่ใช่
น้ำเสียจากภาคครัวเรือนภาคอุตสาหกรรมภาคอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไล่ลงไปนะ
ครับ
เออมันก็ทั้งแม่น้ำทุกสายมันก็น้ำเน่าหมดอะนะฮะ
เออ โอ้โจทย์ยากนะอาจารย์เนาะมีเรื่องต้องทำเยอะ
นะฮะ แล้วเรามาดูสิครับไอ้ปัญหายาเสพติดจะเอายังไง
เออ
ปัญหาอาชญากรรมอะ
ครับ
แล้วก็ปัญหาไอ้ไอ้ไอ้ฉ้อราษฎร์บังหลวง
อ่า
แล้วก็เศรษฐกิจโลกมันก็ปั่นป่วน
ครับ
แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้องค์การการค้าโลกที่มีอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ จำกัดกันไม่คบค้าสมาคม
อ่า
ขึ้นภาษีกันอุตลุด
ครับ
<laughs> อะไรเนี่ยแล้วแล้วมันจะจะไปยังไงกันนะนะครับดูแล้วนี่มันวังเวงพอสมควรฉะนั้น
อืม
คือมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นความเป็นไปของมันแต่สำคัญไอ้พวกเราอ่ะ
ครับ
เราจะทำยังไง
อืม
เราเราเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นไหมขยันมากขึ้นไหมไปหาความรู้หาช่องทางอ่ะอะไรมีโอกาสเป็นอาชีพสุจริตไม่ไม่ต้องไป
อ่า ครับ
ไปละอายหรอกว่าอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรที่มันสามารถนำรายได้เข้าสู่ครอบครัวสุจริตเนี่ย
อ่าอ่า
เราทำไปเถอะ มีหนี้จะได้ใช้หนี้
ครับ
ไม่ไม่พอกินมันก็จะพออยู่กันได้มันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะนะฮะ
เออ มีคาถาสองคำอาจารย์สำหรับเราเราที่อยู่ในสภาพตอนนี้นะหนึ่งคือลดรายจ่ายให้ได้แล้วสองก็คือหาวิธีการสร้างรายได้หรือเพิ่มรายได้
อ่ะ ใช่ นี่นี่แหละครับรัฐก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครัวเรือนก็ต้องเป็นอย่างนั้นบริษัทเอกชนก็ต้องทำกันอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ
ทุกฝ่ายล่ะครับมันก็อันเดียวกันใช้หลักเดียวกัน
ครับ เออเกือบจะต้องท่องคาถาอัตตาหิอัตโนนาโถแล้วนะอาจารย์
เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย นะ
อัตตาหิอัตโนนาโถมีแต่ตนเองนี่แหละที่เป็นที่พึ่ง
ใช่ใช่ใช่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะครับ มันแล้วครอบครัวนะครอบครัวยิ่งสำคัญ
ครับ
ครัวเรือนไทยตอนนี้ก็เป็นหนี้ ก็ หัวโตอย่างที่เราทราบกันนะฮะ
อืมอืมอืม
ร้อยละเก้าสิบของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จีดี
ครับ
พี
อืม
นะฮะ เราเรา คือคือไอ้สังคมที่หน้าใหญ่ใจโต
อืม
เอ่อไปข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรง
ครับ
เอ่อเอ่อแต่งหน้าเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราชอบแข่งขันกัน
เออ
แล้วเราก็ไม่ยอมน้อยหน้ากัน
ครับ
แล้วแล้วอีกอย่างนะครับไอ้ที่มาซ้ำเติมก็คือไอ้พวก อ่าไอ้ไอ้ไอ้ เอ่ออาชญากรรมที่ล่อลวงทุจริตทาง
อ่าอ่าอ่าพี่มิตร
อินเทอร์เน็ตทั้งหลายเนี่ยนะ
พี่มิตรมิจฉาชีพ
ตัวเลขเยอะมากเลยนะครับมันเป็นแสนล้านบาทเลยอ่ะ
ครับ อืม
ไปหลง ไปทำธุรกิจไปซื้อสินค้า
ครับ
อะไร romance scam อะไรอีกโอ้โหฟังแล้วแต่ละอย่าง
เออ เออ โหแล้วมันพัฒนาไม่หยุดเลยนะอาจารย์พวกนี้ขยันจริง
ใช่
อืม
ถ้าถ้าเราเองเนี่ยไม่ไม่ตื่นรู้ไม่ตื่นตัวแล้วก็มัวแต่เนี่ยเวลา เอ่อพูดคุยกันในรายการวิทยุหรือว่าในจอทีวี บอกเออมีเรื่องตื่นเต้นมีเรื่องน่าสนุก
อ่า
มันน่าสนุกน่าตื่นเต้นอะไรมันเรื่องของชาติบ้านเมืองทั้งนั้นน่ะนะครับ
ใช่ใช่อืม
เราจะไปเสพติดข่าวอย่างนั้นได้อย่างไรเราก็พอรู้ๆแต่เราก็ต้องกลับมาตั้งหลักของครอบครัวเราอาชีพการทำมาหากิน
ครับ
การดูแลบุตรหลานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ่ะเอาเป็นว่าให้กำลังใจกันแล้วกันอาจารย์แล้วติดตามกันต่อนะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับก็ตอนนี้คลอดเรียบร้อยละโผครม.เห็นละตัวรัฐมนตรีที่ไปนั่งทำหน้าที่ก็ได้เห็นแล้วนะครับก็ต่อจากนี้ติดตามดูเรื่องของนโยบายเรื่องของการทำงานแล้วก็ตรวจสอบการทำงานไปพร้อมๆกันด้วยนะครับการเมืองใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นเรื่องของเราด้วยครับต้องรู้เท่ารู้ทันกับมันนะครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สภาความคิด